สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดข้อมูลนะคะ จากคอมพิวเตอร์ค่ะลงกล้องนะคะ ค่ะโดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Topcon นะคะ รุ่น จี ที เอส สามสามสอง เอ็น ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปโหลดข้อมูลกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปโหลดไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์ค่ะลงกล้องกันนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากโปรแกรม Excel ของเราขึ้นมาก่อนค่ะ ค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่โปรแกรม Excel นะคะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดนะคะ ที่เรานะคะได้ทำการสร้างขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดของเรานะคะ เราจะต้องมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด ห้า ช่องค่ะ ค่ะสำหรับช่องแรกนะคะ จะเป็น name ค่ะ จะเป็นชื่อจุดค่ะ ค่ะช่องที่สองนะคะ จะเป็นค่าพิกัด N ค่ะ ค่ะช่องที่สามนะคะ จะเป็นค่าพิกัด E ค่ะ ค่ะช่องที่สี่นะคะ จะเป็นค่าพิกัด Z ค่ะ ค่ะและช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดอันนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ให้เรานะคะทำการเว้นช่องเอาไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ เราจะมาทำการบันทึกไฟล์นะคะ ข้อมูลค่าพิกัดค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ไฟล์นะคะ ค่ะแล้วเลือกที่ Save As ค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์ของเรานะคะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการเซฟไว้ที่ Desktop นะคะ ค่ะต่อมานะคะ file name ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างชื่อข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดค่ะ ค่ะ Save as type ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกเป็นนามสกุล ซี เอส วี ค่ะ ค่ะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกด Save ค่ะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการปิดโปรแกรม Excel นะคะ ค่ะต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ไฟล์นะคะ ค่ะแล้วเลือก Open File ค่ะ ค่ะต่อมานะคะให้เรานะคะทำการเลือกไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ ที่เราได้ทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่ขึ้นมาค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการ กด Open ค่ะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์ข้อมูลค่าพิกัดที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราทำการแปลงไฟล์นะคะ เพื่อให้ตัวกล้องนะคะ สามารถอ่านไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดของเราได้นะคะ ค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ไฟล์ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกที่ Save As นะคะ ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์นะคะ เป็น Desktop ค่ะ ค่ะต่อมาค่ะให้เรานะคะทำการกดสร้างชื่อไฟล์นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ format name ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกเป็น Topcon จี ที เอส ขีดสองหนึ่งศูนย์ slash สามหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะทำการกด save นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ Export to Device นะคะ ค่ะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ ที่เราได้ทำการแปลงไฟล์เมื่อสักครู่ขึ้นมานะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ เข้ามาในหน้าจออีกฝั่งหนึ่งตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Topcon Total Station นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ Add New Station ค่ะ ค่ะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ Name ตัวนี้นะคะ เราสามารถตั้งชื่อไฟล์งานใหม่นะคะ หรือว่าจะตั้งชื่อไฟล์งานที่เขาให้เรามาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ พอร์ตตัวนี้นะคะ เราจะตั้งเป็น คอม สี่ นะคะ ให้ตรงกับตัวกล้องของเรานะคะ ค่ะ โมเดลตัวนี้นะคะ เราจะทำการเลือกเป็น จี ที เอส หก นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการดูที่ Advanced ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเช็คตรงตัวนี้นะคะ ว่าตรงกันไหมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ New Station สาม เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการติ๊กไปที่ไฟล์หนึ่งตัวนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ลูกศรนะคะ ที่ชี้ไปทางด้านขวานะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ Start ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปที่ตัวหน้าจอกล้องกันค่ะ เข้ามาในส่วนของหน้าจอกล้องนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สาม นะคะ Memory Manage ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Data Transfer นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จี ที เอส Format ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ Load Data นะคะ ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Call Data ค่ะ ค่ะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการสร้างชื่อ job ไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ นี้นะคะ ให้เราทำการสร้างชื่อค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Yes นะคะที่ เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็กำลังทำการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ ออกจากคอมพิวเตอร์มานะคะ อันนี้นะคะ เขาก็จะทำการอัปโหลดข้อมูลออกจากตัวกล้องมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการจะทำการเรียกดูข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดนะคะ ที่เราได้ทำการอัปโหลดข้อมูลออกมานะคะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะกดเข้าที่ เอฟ สาม นะคะ Memory Manage ค่ะ ค่ะแล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ Search ค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ Call Data นะคะ ค่ะจากนั้นค่ะทำการกด List ค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดที่เราได้ทำการอัปโหลดออกมาเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อว่าไฟล์ อาร์ วาย นะคะ ค่ะจากนั้นทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ First Data ตัวนี้นะคะจะเป็นการเรียกดูข้อมูลค่าพิกัดจุดแรกนะคะ ค่ะ Last Data นะคะ เอฟ สอง นะคะจะเป็นการเรียกดูข้อมูลค่าพิกัดของจุดสุดท้ายค่ะ ค่ะส่วน เอฟ สาม นะคะ พี ที Data ตัวนี้นะคะจะเป็นการใส่ป้อนข้อมูลนะคะ ชื่อไฟล์งานค่าพิกัดเพื่อเรียกดูได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราจะทำการเรียกดูข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากจุดแรกนะคะ กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ First Data ค่ะ ค่ะนี้ก็จะเป็นข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดที่เราได้ทำการอัปโหลดมานะคะ ค่ะเราสามารถใช้ลูกศรนะคะ เพื่อเรียกดูข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดของเราได้นะคะ ค่ะและอันนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปโหลดไฟล์งานข้อมูลนะคะ จากคอมพิวเตอร์ลงกล้องค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GTS สามสามสอง เอ็น ตัวนี้นะคะ ค่ะลูกค้านะคะจะได้รับเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะคะหนึ่งตัวค่ะ ค่ะแบตเตอรี่นะคะพร้อมที่ชาร์จค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ และมี calibrate ให้ฟรี หนึ่ง ครั้งใน หก เดือนนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านนะคะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะหรือว่าลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและลูกค้านะคะสามารถ add ไลน์นะคะ เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ